เนี่ย เป็นรูปหล่อ ที่ผมไม่รู้ว่าที่ไหน อาจารย์วุฒิขึ้นเถอะครับมีคนเรียกหาอาจารย์วุฒิด้วย เนี่ยอันเนี้ย ใช้หุ่นเดียวกับพ่อชุ่มราชคามแต่ไม่ใช่พ่อลุ่มพ่อชุ่มราชคาม
เออเหมือนว่าชุ่มเลย
เหมือนไหม
เหมือน
แต่ถ้าตีเป็นพ่อชุ่มอ่ะเอางี้นะ
พออุ่นเหรอพออ้น
พ่ออ้นไหน
ที่เขาบอกพออ้นป่ะครับ
พ่ออ้นคืออะไรงง
รูปหล่อเลย
โอดูรูปหล่อหล่อเล็กพ่อชุ่มนี่ให้โนที จะมีหล่อเล็กพ่อชุ่มอยู่องค์ นะครับ เนี่ย อันนี้คือพ่อชุ่มวัดราชคาม นะรูปหล่อที่ N16 ยิงตกน้ำยังไม่เป็นไรอ่ะ อันเนี้ย ถ้าไปตีเป็นพ่อชุ่มราชคามจะถูกตีเก๊ทันทีนะ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่าพระแบบนี้มันเป็นพระที่เก๊ไม่ได้ โลหะแบบนี้ เป็นโลหะของพระแท้ครับ
แท้
แต่ ไม่ใช่พ่อชุ่ม เห็นไหมแบบเนี้ยถ้าคุณเอามาให้ เล่นเป็นพระชุ่มก็จะเป็นเก๊ทันทีแต่อย่างนี้เป็นพระแท้ครับความเก่าโลหะแบบนี้คือพระแท้ แต่เป็น นะครับหลวงพ่ออะไรก็เหลือที่ต้องหา แต่อันเนี้ยพ่อชุ่มแน่นอน
ผมพอชุ่มไม่ตอบชื่อครับ
มันไม่ได้อะพ่อชุ่มมัน ไม่ใช่ทรงเนี้ย นะครับคล้ายพระคล้ายกันมีเยอะ
ขายผู้เพื่อ
คล้ายปูเผือกก็คล้ายส่วน นี่หล่อ พ่อชุ่มราชคามพิมพ์เล็ก2497องค์นี้ เนี่ยแหละครับ โดน N16 ยิงตกน้ำยังไม่เป็นไรเลยเขาเรียกว่าสายเหนียวแห่งคุมน้ำวนก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะ
นิยมนะรถพิมพ์เล็กเพราะว่าแฝงกำลังดี
พิมพ์เล็กใช่ แขวนง่ายเลี่ยมแขวนง่าย นะครับอ่ะพ่อชุ่มราชคามพิมพ์เล็ก ต้องบอกครับรูปหล่อพ่อชุ่มราชคามคือรูปหล่อที่โดน M16 ยิงตกล่องสวน M16 นะครับแล้วไม่เป็นไรอันนี้คือสายเหนียว เหรียญพ่อชุ่มเหรียญฝาบาทนะครับอุยาวรุ่นแรกก็ยังแพงอ้าวพร้อมแล้วไปนาทีเดียว
เจอน้อยครับคนนี้โน้ตไม่ได้เจอพี่องค์แล้วเนี่ย
พระเก่าไม่รู้วัดอยากได้เป็นองค์ครูผมก็ อยากเอามาหาที่เหมือนกัน เดี๋ยวหาที่เสร็จค่อยว่ากัน โอ้โหมือเปิดผมมาแล้วครับเปิดที่ 2,000 บาทนาทีเดียวนะครับนาทีเดียวนะนาทีเดียว โอ้ยหล่อเล็กหลวงพ่อชุ่มวัดราชคามแล้วอันนี้ล่ำด้วยนะปกติเจอแต่หอมๆ อันนี้หน้าตาชัดอ้าวใครได้ไปผมก็ดีใจด้วยครับ
ตอบชัดด้วย
ใช่ ไม่รู้ว่าสายราชบุรีนะครับ มีใครอยู่หรือเปล่านะฮะ
ผมแบบนี้หายากครับแบบนี้
หายากไม่เจอมานานแล้วคือพิมพ์ใหญ่ยังใหญ่ไงแต่อันเนี้ยเล็กแล้วเล็กเจอน้อยกว่าใหญ่แล้วไม่ค่อยเจอสวย
8,000 บาทเนี่ยผมไม่ยาก
โอ้พี่ไพศาลขอบคุณมากๆครับ
โอ้เป็นหมื่น
คือต้องบอกว่ามันว่าที่ตอกชื่อ เนี่ย ชัดเจนแบบเนี้ย ตอกแพงกว่าไม่ตอกไง
มีตอกกับไม่ตอกใช่ไหม
มีตอกกับไม่ตอกครับ
10,000 บาทครับ
สนุกแน่นอนครับไลฟ์สดผมวันนี้นะฮะต้องบอกว่ารูปหล่อหลวงพ่อชุ่มวัดราชคามไม่เจอตัวจริงๆมานานแล้วครับอันนี้สวยด้วย
หายากครับหายาก
พุทธคุณคือ M16 ยิงตกข้อล่องสวนยังไม่เป็นไร
11,000ครับ
ใครชอบสายเหนียวก็มาทางนี้ครับ
ศพท่านมรณภาพแล้วไม่มีกลิ่นเหม็นนะ
ไม่มีกลิ่นเหม็นหอมเหมือนดอกไม้
เป็น
หมดเวลาครับ ผมเนี่ยตื่นเต้นทุกครั้งนะครับ
12,000ตีว่า12,000นะครับ
โอ้โห
12,200เหรองงอ่ะ
นี่ชนะที่200พี่มีนทันนะแต่ไม่ทันตัวเลข200